ระวังเด้อระวังเด้อ ปึ๊บ โอ้ <laughs> เออมาเพิ่นสิกล้าควมบ่เนาะบัดนี้ เอ้ยเนาะ ไปไปไป เอาผู้ใดมาขุดสร้างไว้นี่ ฮะ
มันมีแต่ขี้หินอยู่ลูก
ปาโธ่ มาเบิ่งดูนี่บ่แม่นกองก้อยว่ามาขุดสร้างไว้นี่ โอ้นี่มุนลงคุลงของอยู่นี่ อ่าจักว่าเจ้ามาลักขุดไปจัก
ไม่พูดมาเป็นโบก
มันเป็นบ่เองมันบ่ มายังจ้ะมายังจ้ะนี่ครูคุโร
หน่อยมามี
นายบักมี่
อืม
อืม
ไป
ไป เออ เบิ่งดูหันแม่นบ่เนาะเท่านี่บัดนี้
นี่ นี่ห้าไม้คิดมันก่อน้
โอ ย โอ้นี่พี่น้องเนาะ ใช้กิ้วกิ้วนั่นนี่บ่
เออ จุ่มหนึ่ง
โอ้นี่พี่น้องเนาะ เพิ่นมาเท่าเพิ่นว่า อ่ามันอยู่กลางดงกลางป่าได้พี่น้องเนาะคือสะอาดดีดอกมันบ่ได้ใกล้บ้านจักดีเลย อยู่ดงเลยพี่น้องเนาะมันเป็นหน้าดง จักว่า เท่าน้ำผุยจัก
แม่นเขาไม่ใช่พูย
บ่ได้ใช้ผุยบ่
บ่
โอ้เพิ่นว่าเท่า ว้านี่พี่น้องเนาะ โอ้เท่า กินเจ้าเจ้าเคยเอาเมื่อกินนะบ่
เคย
เคยอยู่
อืม
โอ้ นี่เท่าดีได้พี่น้องเนาะเพราะว่าเป็นเส้นกับซากอยู่นี่ นี่ แต่ว่ากิเลน้ำนี่เขาดึงนี่มันจะขาดอยู่พลอยเลย อันนี้นี่เป็นเส้นนี่ อ่าย่าง ย่างไว้อีหลีเนาะนี่โอ้ย อ่าน้อยๆหนึง น้อยๆหนึงก็ย่างไว้อีหลีนี่ อ่าโทมจังฮอดไว้เพิ่นว่า อ่าเพิ่นสิพาไปเอาหมักแตงพี่น้องเอ้ยเนาะ เอาจังใดก็ อ่าทางบ่าวต้าเองก็ขอกราบทักทายสบายดีเนาะกับพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี เบิดสุขุสุคนเด้อเนาะพี่น้องเนาะ บ่ว่าสิอยู่ทางฝั่งลาวฝั่งไทยหรือว่าทางต่างประเทศนำเด้อพี่น้องเด้อ มื้อนี้ก็มา อ่าไกลแน่พี่น้องเอ้ยเนาะมาแปลกที่แปลกบอดแน่ ขึ้นมาแก้เอาหมักแตงพี่น้องเอ้ย หมักแตงอยู่อยู่บ้านใดก่อนนะ
อยู่บ้านหนึ่งสอง
อยู่บ้านดอนกอง บ้านดอนกองนี่ขึ้นกับเมืองหยังเกาะ งานจะพรบ่ แม่นเนาะอ๋อหน่อไม้ไงอ๋อดิหน่อไม้ไผนี่หน่อไม้ชาวบ้านบ่
จักจัก
เออเนาะโดยสบายดีดูสบายดีมึงดูเป็นบ่สบายดีไปท่านฮะเอ้อเพิ่นยังบ่ลืกเนาะเออไปใช่ยังอืมเพิ่นยังบ่ลืมบ่ต้าบ่ต้าก็บ่ลืมเพิ่นคือกันเนาะแต่ว่าพอดีอ่าเพิ่นนี่มีมีสวนหมักแตงเนาะมีสวนหมักแตงมีไร่พี่น้องเอ้ยแต่ว่า
มีเห็ด
เพิ่นเพิ่นเพิ่นนี่บ่มี
มีเห็ดพร้อม
มีเฮ็ดพร้อมเอา
ใส่เอามาเลย
อ่าเพิ่นนี่บ่มีผู้รับซื้อพี่น้องเนาะเนื่องจากว่ามันไกลแล้วก็มันก็ค่อนข้างที่ว่า
ได้หนึ่งมาแต่งจ้ะ
ค่อนข้างที่ว่าราคาถูก
แล้วก็น้อย
ป้าป่านนั้นสิเอารถมาเนาะ
เนาะมีแต่มาแต่งบนล่าง
เออมีแต่บักแตงบักลายนึง
อืม
โอ้
บ่มีเลยเหม็นนะมีตัดมามาโบพร้อม
เจ้า เจ้าได้ขายจักแสนแล้ว
มาอู้ มาโบ
หืม
มาอู้พร้อม
มักอูบ
อืม
มักอูบน่ะคือหมากหยังหมากเอื้อนะแม่นบ่
อืม
โอ้
แม่
อ่าเพิ่นนี่คนผู้ไทยเลยพี่น้องเนาะอ่าสาวผู้ไทยน้อยพี่น้องเอ้ย <laughs> มาอูบเพิ่นนะมาอูบนี่คือหมากเอื้อเนาะพี่น้องเนาะ <laughs> เอาเนาะกราบทักทายสบายดีเนาะกับพ่อแม่พี่น้องอ่าเบิดสุขุสุคนเด้อเนาะพี่น้องเนาะอ่าบ่ว่าอยู่ทาง
เรามา โง่ก็มีกิน เรามาโง่ก็มีนะ
ใกล้ทางไกลพี่น้องเลยอยู่ทางฝั่งลาวฝั่งไทยอยู่ทางต่างประเทศนั่นเด้อพี่น้องเด้อมื้อนี้เนาะหากว่าถ้าเมื่อบ่ค่ำก็อาจจะได้ออกเบี้ยคือเก่าพี่น้องเลยเนาะถ้าว่าเมื่อค่ำก็อาจจะได้โจ๊ะมื้อนี้ฮะเนื่องจากว่ามื้อนี้ก็มาไกลพอสมควรได้เลยบ้านไอ้เวียงขึ้นมาเลยบ้านสาวต้าขึ้นมาอีกเข้ามาแล้วก็มันเป็นทางแดงเข้ามาเนาะอู้ยทางลำบากขนาดนี้เนาะลูกคุกคักป้าโดสวนเจ้านี่ไกลเลยเนาะอีหล่าเนาะฮะ
แม่เจ็บเพลงอยู่กับ
ยังยังอีกไกลอีหลีบ่นี่
ยังจะหอดเลย
เอาไกลจะฮอดแล้ว
อืมจะหอดแล้ว
เจ้าเจ้าชื่อหยังก่อบ่าวยังบ่ทันฮู้แทบนี่ชื่อหยัง
คือรีบ
ฮะ
คือรีบ
ชื่อลี่
อืม
โอ้น้องลี่
คือรีบ
น้องลี่
หนังคือรีบ
ชื่อลีดน้องลีด <laughs> เออเพิ่นก็บ่เคยเนาะอ่าเรื่องว่าตาแต่แบบ
ที่เฮา
จังไดเนาะแบบอาโลบ้านเพิ่นน่ะนะพี่น้องเนาะ
เห็นนะ ที่เฮา
เด็กน้อยแบบว่านี่เนาะแบบว่าเพิ่นก็แบบบ่เคยถ่ายคลิปเนาะ <laughs> ว่าสบายดีก็ยังบ่จักฮอดสบายดีพี่น้องเอ้ยอ่าได้เข้าเฮียนจิบ่ล่ะ
เวลาเฮา
ยังบ่ได้เข้าครับโอ้ยอ่า
เฮากันอยากเกี่ยวเขา
อันนี้เกี่ยวเข้า อ่าเป็นเป็นจังไดคือว่าบ่กล้าสบายดีอายบ่ หืม อายแม่นบ่ แม่นเพิ่นน่ะ ถ้าเว้าเป็นเป็นเนาะพี่น้องเนาะ
หัวลาย
เอาเวลาให้เพิ่นน่ะ เว้าเป็นขนาด อ่า อ่าจักปีก็เจ้า ฮะ
สี่ปี
สี่ปี โอ้เนาะ ว่าเว้าเป็นพี่น้องเอ้ยว่าเว้าเกี้ยง สี่ปี
ห้าปีหกปี
ห้าปีหกปี
อืม
ตัวบ่าวจัก โดยแล้วว่าบัดยามบ่าวเว้านำ โดยประชันลองเว้าเบิ่งเอา
เลย
เออโอเคโอ้ เออเว้าโดยฉันละ อ่า ป้าลุงเพิ่นเบิ่งอยู่เลยนี่ อ่าเคยเคยเห็นบ่าวอยู่บ่
เลย
เคยเห็นในไส เห็นในโทรศัพท์บ่
อืม
โอ้เคยเห็นในโทรศัพท์เพิ่นว่า <laughs> แม่ของเพิ่นนี่เป็นคนบ้านโคกเนาะพี่น้องเนาะ พอดีว่า อ่าเพิ่นเป็นคนบ้านโคกแล้วก็มามีครอบมีครัวอยู่บ้าน อ่าหนองดอนกองบ่ อ่า มามามีครอบมีครัวอยู่บ้านดอนกองพี่น้องเอ้ย แต่พอดีว่าทาง อ่าพ่อตู้ของเพิ่นเนาะชวนมาเอาหมักแตง อยู่หน้าลานสาวว่าซั่นแต่สิขับรถไถมามันก็ไกล พอดีว่าพ่อตู้ของเพิ่นนี่ เป็นเสี่ยวของเฒ่าพ่อเนาะพอแล้วก็พ่อเสี่ยวเนาะ พ่อเสี่ยวพี่น้องเอ้ย อ่าเป็นหมู่เป็นคู่กันนี่แหละเนาะพี่น้องคนรู้จักกันแล้วก็ หาบ่าวต้าพาขึ้นมา ขึ้นมาก็เอาเมื่อกินเมื่ออย่างน้ำกันนี่แหละบ่ได้ว่าเอาเมื่อข้าเมื่อขาอีหยังดอกเนาะพี่น้องเนาะ
ไปเช่นไรกับประตู
อ่าต่างอยากมาเยียบ ลูกว่าซั่นกลับมาพี่น้องเอ้ย
แม่ไปเช่นไรกับประตูน่ะ กับประตู
อยู่ไส อ่าเพิ่นเมื่อยแล้วเพิ่นอุ้มพูนน่ะ อืม เพิ่นย่างบ่ทันอ่าน้องลิศครับ โอ้เข้าหน้าเพิ่นนี่ก็ ค่อนข้างที่ว่าบ่ได้ใช้ปุ๋ยบ่เนาะ เขียวมันทุ่มอยู่พี่น้องแต่ว่า
ว่ามันเข้าอีก
มันบ่ค่อยแตกกกแตกกอ
มัน
แบบว่า อ่าจังใดแบบอาโลบ้านเพิ่นนี่สิเว้าโต เว้าโตเตงพี่น้องเลยเนาะแล้วก็เองได้พี่น้องเนาะบ่ค่อยเว้าเจ้าเว้าข่อย อ่า มีแต่เว้าโตเว้าเตง แต่ว่า คำว่าโตเตงนี่ก็คืออ่า จังใดบ่ต้าก็บ่บ่ อ่าคือว่าเลยเนาะพี่น้องเนาะแบบว่า อาโลบ้านไผบ้านมันเนาะ อ่าแต่ว่าบางบ้านก็คำว่าโตเตงนี่คือ ก็ให้เกียรติกันนะได้พี่น้องเนาะถือว่า บ่แม่นคำหยาบอีหยังอะนะ อ่าสำหรับบ้าน บ้านเพิ่น หาเรื่องดำแล้วตัวนี่เนาะ โอ้ใส่ใส่ชนะเจ้า
อยู่อยู่ผู้อยู่
อยู่ที่ไทยพูดบ่
บอน อืม
โอ้
แล้วแม่มันอยู่ให้กูนะมันอยู่ เพลงฮะวิเพลงไทยกับมันน้อยฮะแหละ
โอ้วิทวิทเทง
แล้ว อยู่ อืมและเห็นโหลดเพลง
อืม อืมวิทเทงเห็นโลดพุทธเทง
อืมบ่ฮอด
บ่ฮอดซ้ำ
อืม
หลายบ่เฮ็ดปวกหลายบ่
ไอ้พวกบ่ได้ออก
เฮ็ดปวกบ่ได้ออก
อืม
เอาอันเฮ็ดตาบมันเจ้าว่านะ
ตาบออกอยู่ตาบออกลาย
อืม เฮ็ดตาบนั่นคือเฮ็ดปวกทางบ้านบ่าวต้าเนาะถ้าว่าเฮ็ด ถ้าเฮ็ดปวกบ้านเพิ่นนี่จักว่าเฮ็ดอัน เฮ็ดดอกใหญ่ๆจักบ่
แม่
โอ้แม่นเฮ็ดปวกตาบพี่น้องเนาะ เออเบิ่งเบิ่งเบิ่งเดี๋ยวเดี๋ยวอันบ่าวยางมาก่อนอย่าพามาเด้ออย่าพามาเด้อ อืม เอาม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 า โหนจ้อนชงเลย มามาขอมา ระวังเด้อระวังเด้อ ปึ๊บ โอ้ <laughs> เออมาเพิ่นสิกล้าควมบ่เนาะบัดนี้ โอ้ยเนาะ ไปไปไป อ่าพี่น้องเนาะ น้ำรวดล้นให้ล้นคัน เพิ่นยังบ่มีเวลาใส่ปุ๋ยพี่น้องเอ้ยเพราะว่า น้ำยังหลาย
เพราะว่า เพื่อนบ่มีแต่บ่ได้ที่พูดเงินบ่มี
หืม เออเงินเพิ่นบ่มีเพิ่นบ่ได้ซื้อปุ๋ย
อืม
เอาเด้อคือบ่ให้เพิ่นยืมแน่ซั่น
บ่เงินก็บ่มี
หืม เจ้าก็บ่มีคือกัน
อืม
โอ้ยเนาะ
เราบ่ได้ขายอยู่เงินตายนี่แหละ
เอาคือบ่เอาหมักแดงไปขายซั่น
บ่มันบ่มีมันบ่มีผู้ซื้อ
มันบ่มีผู้ซื้อเพิ่นว่าเนาะ
อืม
คือ
บ่มีผู้อยากซื้อ
บ่มีผู้ซื้อเพิ่นว่าเพิ่นนี่ปลูกมันพี่น้องเนาะปลูกมันปลูกหมักแตง
จ่ายกัน อืม
เฮ็ดให้นะพี่น้องแต่ว่า
ให้ได้ปู
ซื้อกันราคาถูกพี่น้องเนาะคือแปดหมากหมากห้าหัวนี่พี่น้องหมากห้าหัวหมากห้าขานี่ขออนุญาตนะ แปดแปดหมากสิบพันกิเพิ่นเอาเมื่อขายอยู่ตลาดเชโนนี่หมากละสิบหมากละห้า อ่าแต่ขายสามหมากห้ายังได้กำไรอยู่นะพี่น้องเนาะ ได้กำไรอยู่ ทางนี้นี่เป็นบ้าง เป็นบ้างเป็นนกเป็นหนูเป็นกระหอกเป็นแง่ยังหลายพี่น้อง อ่านี่ ยังมีหลายอยู่เพิ่นว่าป๋อพลานหินบ่น้อง เนาะ มีพลานหินมีพี่น้องเว้ยเบิ่งบ่ช่วงสิมีพลานมี เถียงไผซะนี่
เพลงเขา
เสียงไผ
เพลงข้าวหญ้าหนัง
โอ้เสียงเขาหญ้า โอ้
ข้าวหญ้าเมื่อกี้
เสียงเขาหญ้าเพิ่นเนาะ
อันนี้นะเสียงผมค่ะ
เสียงไผก็
เสียงผมค่ะ
เสียงพ่อหมอชัก อ่า
บ้านน้ำกล่องคือเดียวอันนี้นะ
อันนี้บ้านบ้านหนองกงบ้านหนองกองคือเดียว อ่า
เพลงผ่อนเงิน
โอ้เถียงของเจ้าบ่นะ
เพลงผ่อนเงิน
ใช่เถียงเจ้า
อยู่ไหน
อยู่ในผู้ยังบ่ฮอดอยู่ อ่าเนาะ ไก่แท้เนาะนี่ ย่างจนขาลาไปแล้วนี่
มันจะมาที่ไหน
จักว่าสิให้อ้ายหาบเมื่อจักหมักแตงกะ
โอ้ลายนี่แหละมาแต่ง
บ่ไหวติให้หาบเมื่อนี่แม่นบ่
ลายมาลาย
ให้หาบเมื่อนี่บ่ไหวตัว บ่บ่มีรถไถแก้เมื่อให้นะบ่
เออพ่อเองมีอยู่
โอ้ พ่อเองมีอยู่เพิ่นว่า
เราเห็น
วายวายนี่ก็ มีพอได้กินเนาะทางบ้านเพิ่นพี่น้อง
นี่เพลง
เอานี่ดินี่เนาะอันนี้ก็ วายพี่น้องเลย นี่ แต่ข้าวตะกี้เพิ่นเว้าถือแส่วายนี่แล้วนี่ เนาะ อ๋อ น้ำมันโค้งขนาด อ๋อเป็นพลานเลยพี่น้องเนาะ พลานหิน อ๋อ ว่าสมโพธิเพิ่นจะว่าว่ามีบางเนาะ มีบางมีนกมีหนูหลายเพราะว่า หน้าเพิ่นเป็นหน้าโดกพี่น้อง อันนี้น้ำค่ำบ่น้องล่ะ อันนี้น้ำค่ำบ่นี่
นั่น น้ำน้ำโหย
น้ำห้วย เอ้าบ่แม่นน้ำค่ำออกบ่บ่
แม่
บ่แม่น
ไทย
โอ้
น้ำไทย
เนาะเย็นว่าน้ำค่ำออกบ่ โอ้ย
จะหอดแหละ
สิฮอดแล้ว เดี๋ยวว่ายังไก่นะใช่
ไปไหนอยู่
บ่ถ้ายังไก่นี่ใช่อองแล้วนี่ สิอองได้อยู่บ่
นะ
<laughs> นัก
เขากระดู
เพิ่น เพิ่นยังบ่ลืมปากอ่าแบบว่าเจ้า ข่อยหรือว่ายังบ่ลืมแบบ อ่าเจ้าโดยนะพี่น้องเนาะอ่า แบบเพิ่นเพิ่นก็แบบ <laughs> ยามบอกยังเว้า แต่ว่าทางบ้านเพิ่นแบบอ่าโตเตงว่าซั่น โอ้มีมีหอดป่าพุ่นเนาะโอ้
เขากระตู
ไปก็เข้าไปก็
เขาเอง
เขาเอง
อืม
อืมเข้าเจ้านี้
อืม
โอ้
เขาคอย
เออว่าข่อยท่านล่ะพอ ว่าข่อย ทั้งนี้นี่บ่ค่อยสู่ว่าว่าข่อยบ่
อืม
มีมีมีแต่ว่าโต โตเตง
แม่
สาวผู้ไทย
แต่อยู่นี่จ้ะ
หลายบ่แม่นตั้งแต่
มีนั่นแหละ
ใส่แม่นตั้งแต่ในแห้งแซ่บเนาะ
โอ้ อาการมีแต่ตะแก่นะมันเจ้าผ่านมามันไปไหวมันที่
อ่า ไปไปไว้นี่บ่เห็นบ่
อืม
โอ้
อยากบ่ได้เขาบุมีที่
เพิ่นว่า เพิ่นว่าข้ามไปนี่ก็แม่นบ้านกุดซุงบ่น้องล่ะ ข้ามข้ามข้ามไปนี่บ้านกุดซุงบ่แม่แต่ว่า
อืม
โอ้แทงว่าบ่ไกลกับบ้านกุดซุงเด้พี่น้อง
เอ๊ะคนนี้เขาไหน
โอ้เอาเสียงยังอะ
เพลงเขาแม่ที่มันนี่คือ
ฮะ
ฟ้าบ้านน้อย
เสียงยังห้องอิบอิบอยู่
เอาเพลงแม่พิม อันนี้เพลงเพลงอีฟ้าบ้านน้อย
โอ้ เนาะโอ้เฉพาะเพิ่นจะว่า ยังมีบางมีอย่างหลายนะ
น้องมันพิม
เพอมันใกล้กับบ้านกุดซุงพี่น้อง ได้ยินแม่เพิ่นว่าว่า ยื่นยื่นไปพูดนี่ต่อกับบ้านกุดซุง
อันนี้ก็งูกระปู
นี่อันอันนี้อันนี้งัวผู้ตู้จ้ะบ่
งูเอง
เออ
งูคอย
งัวเองงัวข่อยเพิ่นว่า อ่า โอ้เป็นดินพลานทั้งนี้เนาะ เฮ็ดเฮ็ดเฮ็ดนาบ่แข็งบ่โทบ่นี่ เอาผู้ใดมาขุดสร้างไว้นี่ ฮะ
มันมีแต่ขี้หินอยู่
บ่โธ่ มาเบิ่งดูนี่บ่แม่นกองก้อยว่ามาขุดสร้างไว้นี่ โอ้นี่มุนลงคุลงของอยู่นี่ อ่าจักว่าเจ้ามาลักขุดไปจัก
ไม่พูดมาเป็นโบก
มันเป็นบ่เองมันบ่ มายังจ้ะมายังจ้ะนี่ครูคุโร
น้อยมามี
นายบักมี
อืม
โอ้
จะพามากิน
จักแล้วเนาะจะว่าขี้ขโมยมาลัก กินมาจัก
อืมอันนี้ลูกยุง
ลูกยง
อืม
ลูกยงเรือตัวทักแท้เนาะ
อืมตัวน้อย
ตัวน้อย
ตัวน้อย
ไปเช้าบัดนี้เนาะย่างต่อ เจ้าเมื่อย กูเนาะ
โย่มันบ่ไก่เนื้อ
มันปลาไก่เนาะ
นี่เฮาหอดนี่แม่เลย
โอ้
เห็นคอยที่ไหน
บ่ทั้งนี้บ่มีตัวแล่นบ่
บ่มี
บ่มี
มีแต่มันอยู่กรงไม้สูง
มายังหลายทั้งนี้
นก
นก
อืมกับแดน
นกกับแล่นแต่ว่ามันอยู่ไม่ชวง
อืม
เอ็ดตาบได้มีบ่
นี่
อยู่ใช้สัน
อยู่ไก่ผูกว่า
โอ้ย พาไปหาเลยเด้อ
เออ
เท่าได้มีบ่เท่า
นี่อยู่นี่
ห่านเท่าก็มีอีกบาทนี่
แล้วตัวเลย
เออ
เด้งเพลง
โอ้นี่บ่
เออเพลงคอย
โอ้เถียงเจ้าบ่เนี่ยฮะ โอ้ยมาเฮ็ดไก่แท้เนาะบ่ยันผีปุ้ยบ่เนาะบาดนี้
โอ้พี่กุ้งกุ้ยมันบุมี
อ่าเอากระปูกระปู นี่นี่นี่
เอาน้ำ
อ่ามามามาบ่าวขวบไปก่อน ว้ายเนาะ มามามาขวามาขวามา อืม
อืม ไป
ไป เออ อ่าอยู่นี่บ่เท่านั่น
นี่เด้ เออ
แม่นบ่ว่าแม่นกี่ไข่น้ำบ่เนาะบัดนี้
แม่
คักแน่
เห่า
เท่าคักแน่บ่
เออ
เบิ่งเบิ่งเบิ่งเอา เบิ่งดูหันแม่นบ่เนาะเท่านี่บัดนี้
แม่ นี่หาไม้คิดมันก่อน้
โอ ย โอ้นี่พี่น้องเนาะ ใช้กิ้วกิ้วนะนี่บ่
เออ จุ่มเลย
โอ้นี่พี่น้องเนาะ เพิ่นมาเท่าเพิ่นว่า อ่ามันอยู่กลางดงกลางป่าได้พี่น้องเนาะคือสะอาดอีดอกมันบ่ได้ใกล้บ้านจักดีเลย อยู่ดงเลยพี่น้องเนาะมันเป็นหน้าดง จักว่าเท่าน้ำผุยจัก
แม่นเขาไม่ใช่พูย
บ่ได้ใช้ผุยบ่
บ่
โอ้เพิ่นว่าเท่า ว้านี่พี่น้องเนาะ โอ้เท่า กินเจ้าเจ้าเคยเอาเมื่อกินนะบ่
เคย
เคยอยู่
อืม
โอ้
แต่เอามากินดู
เป็นเส้นกับซากอยู่เนาะ
อืมมันเป็นชิ้น
โอ้อันนี้พักยังนี่ นี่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 พักนี่
ได้
นี่นี่นี่
อันนี้บุแม่นพักอันนี้
นี่นี่นี่
ผักจอง
ผักจอง
อืม
โอ้ผักจอง
กินเป็น
กินเป็นบ่
เป็น
โอ้
จอง
ผักจองพุ่นน่ะเนาะ
เออ
ผักจองกินเป็นด้วยว่าซั่น
เลย
เออเยี่ยม อ่า มึงแน่เท้านี่
มาตู้
นี่เท้านี่ว่ะ
มาเอาไม่เท่านี่
นี่เท้าดีได้พี่น้องเนาะเพราะว่าเป็นเส้นกับซากอยู่นี่ นี่ แต่ว่ากิเลน้ำนี่เขาดึงนี่มันสิขาดสิพลอยเลย อันนี้นี่เป็นเส้นนี่ อ่านี่ เวลาปั้นน้ำออกปุ๊บนี่เป็นเส้นเลยเนาะ แม่พักจองเพิ่นก็ใหญ่ครับ พักจองนี่ พักจองนี่กินเป็นเนาะพักจองเนาะ
เป็น
ไม่เอาเมื่อปลูกตัวฉันนี่นะ นี่ โอ้ ปล่อยพักกันจอง
เนาะเป็นโง่เป็นโง่เนาะ
โอ้โธ่ว่า นี่ดอกนั่นชานี่
แม่บ่นามึงนะ
แม่ บ่แม่นอันนี้นะ
นี่ก็แม่
ดอก
ป้าป้าเป็น
ดอกกระลูนางอ้ววะนี่ นี่
แม่พวกย่างจัก
โจ้
ดอกจ้อ อ่าทั้งนี้
น้องอ้วบ่แม่
งาม อากู
นี่นี่ของไผเป็น หน้าไผเป็น
เพิ่นยังบ่ใช่พุยนะเนาะ
เขาก็ได้ลิ้นใช้ปุ๋ยได้จ้า
โอ้
ปลูกธรรมชาติได้เขา
โอ้แต่ว่ามันก็เนี่ยนี่แหละจังบ่ได้บ่หลายเนาะ
อืม เขาก็ได้ใช้
โอ้ แบบว่าเพิ่นเฮ็ดนาปลอดสารพิษ
อืม
โอ้ โอ้จำใส่พุยนี่บ่ได้บ่ได้แม่นกอน้อยๆได้นาไปสินะ
แต่ขนาดไม่ได้ใส่ดิ
อ่ะ
ยังทำนี่
กองทึ่งเถิงได้นี่ แต่ว่าถ้าเฮาเคยใช้แล้วแบบบ่ใช้นี่
หยาม
อ่าเป็นลายต่างนะไป
แต่เขาได้หยามโมเมนต์มัน
อ่า
เออมันบ่งามเลยบ่เขาได้ปลาเขา
เขาแม่ไปเชื่อ
อ๋อนี่บ่บักดาเจ้าฮะ โอ้บักดาสุก
เออขึ้นเอามานี่
โอ้เลี้ยวยันตกเนาะ
ยันตุก
ใจจักว่ามีตัวบางมากินอยู่จักนี่
ตัวบ้างมีตัวบ้างที่คู่มือตัวบ้าง
ยกเลยนางเลย มันยังกินก็กูพูดอยู่ มันยังกิน
เป็ดไก่เป็ด
เป็นไก่
บ่บ่ตัวนี้นี่ตัวบางนี่ นี่นี่นี่ตัวบางนี่
ยกเลยนาง ขึ้นสูงแค่ตัวละ
โอ้
โอ้
ใส่ขึ้นใส่ขึ้น
เพราะว่าเพราะว่าหน้าเพิ่นนี่ มีตัวบางเพิ่นว่า มีตัวบางหลายแล้วก็ มีตัวแล่นหลายเพิ่นว่า
เล่นลายอยู่เยอะไม่ใช่ด่าบ่ เนี่ยมันด่า เนี่ย บ้านครับ
แล้วก็ใกล้กับบ้านกุดซุงพร้อมเพิ่นว่า
เป็นบ้าน
เน่าได้หำ
บ้าน
หนาวแล้วฝนตก
นี่มันเน่าแล้วนะมันเน่าเลยนะ
มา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 ลงมามามาปูปูปางมา
เอาเลยเอาเลยโอเคนะ
ฮะโอ้ เอา
เอาเลยมันอยู่เดียวหัน
โอ้โหเรื่องเลยไก่ขนาด ฮอดไห้ฮอดสวนเพิ่นเป็นที่เรียบร้อยบาดนี้ เอาเนาะจังใดก็เอาไว้พบไว้พ่อกับบ่าวต้าในคลิปต่อไปเด้อพี่น้องเด้อ เอาไว้พบไปเจอกันในคลิปแบกหมักแตงพวกแหละพี่น้องเอ้ย เอาหมักแตงมื้อนี้เนาะเอาพี่น้องถ้าคลิปนี้ก็เป็นกำลังแห่งใจให้เด้อพี่น้องเด้อเอาเนาะ สบายดีพี่น้องบ๊ายบาย